ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคุณผู้ชมครับกองทหารพลาธิการกองพลทหารราบที่สามก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อธรรมสามหนึ่งนครราชสีมาเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า นำไปฌาปนกิจศพนะครับในพื้นที่หลายๆวัดของโคราชของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงต้นว่าโคราชของเรามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยรายงานทุกวัน นะครับก็สะสมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรายนะฮะแล้วก็เมื่อวานก็มีผู้เสียชีวิตวันนี้ก็มีผู้เสีย
ครับ
มีผู้เสียชีวิตอีกนะครับซึ่งภารกิจนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญแล้วก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืม ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ทหารหมวดการศพ กองทหารพลาธิการกองพลทหารราบที่สามร่วมกับมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งนครราชสีมายังคงนะครับปฏิบัติหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับนำไปฌาปนกิจศพอย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าไม่เสียชีวิตเอ่อไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับโดยได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลมหาราชนะครับคุณผู้ชม เพื่อนำไปฌาปนกิจศพเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
ที่วัดช่องอู่ตำบลจอหอ
อืม
วัดด่านเกวียนตำบลด่านเกวียน
ครับ
วัดน้อยสีคิ้วอำเภอสีคิ้วครับ
ครับ ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะฮะ ทำให้ยังมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้ออย่างต่อเนื่องตามที่เราได้มีการรายงานท่านผู้ชมทุกๆวัน ซึ่งทางหน่วยเนี่ยได้มีการบูรณาการร่วมกับมูลนิธิพุทธธรรม สามหนึ่ง นครราชสีมา ภายใต้มาตรการและขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ